ร่วมค้นโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ตอนนี้ผมและทีมงานก็เดินทางมาถึงที่วัดป่ามหาวันนะครับในอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิแห่งนี้นะครับแม้ว่าตอนนี้นะครับไฟป่าที่ภูหลงนี้ก็สามารถจะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าในพื้นที่ที่เกิดเหตุอยู่ณเวลานี้นะครับก็เรียกว่าทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งพระลูกวัดนะครับรวมถึงอาสาสมัครแล้วก็ชาวบ้านนะครับในพื้นที่ต่างก็ยังคงอยู่ในพื้นที่เพื่อจะ เรียกว่าดูแลแล้วก็ตรวจตานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เตรียมความพร้อมที่จะมาดับไฟนะครับเพราะสังเกตเห็นนะครับ ในขณะที่รอบๆผมบริเวณนี้ก็ไหม้ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ยังมีควันแต่ละจุดแต่ละจุดอยู่นะครับซึ่งเช้าวันนี้นะครับผัดช่วงเช้าตรู่นี้ก็เป็น ชาวบ้านนะครับที่บ้านตาดลินทองนะครับก็เดินทางมานะครับเพื่อจะมาควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ
ใช่
ตรงนี้มันไหม้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับแม่
วันที่16
16
จ้ะตอนเย็นประมาณ 3:30 4 ถึง 4 โมง
ครับ
ค่ะ นี่คือมันไม่ดับสนิทนะเนี่ยมันก็เหลืออย่างเงี้ย ก็ต้องตามเก็บถ้าไม่ดับไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวมันก็ไหม้เข้าไปอีก
อ๋อ
ถ้าต้นไอ้ต้นเนี่ยอย่างจุดเนี้ย
ครับ
มันไหม้ไอ้ต้นนี้มันล้มลงไปถึงมันก็ไปถึงตรงนู้นมันก็ไหม้ลามเข้าไปอีก ต้องตามเก็บ
ซึ่งมันก็ยังมีเชื้ออยู่ฮะ
จ้าเพราะมันมีเชื้ออยู่
คือถ้าสังเกตเห็นนี่ก็คือมันไหม้มันเหมือนเผาถ่านเลยนะฮะ
จ้า จ้า จ้านี่แหละมันไหม้ไม่หมดสนิท
อ๋อ
ไว้วางใจยังไม่ได้ถ้ามันมีเชื้อไฟอย่างเงี้ย
ครับ
จะต้องเอาเชื้อไฟให้มันหมดดับหมดซะก่อน
ปัญหาการดับไฟก็คือไฟสุมขอน แต่ที่อยากไฟสุมขอนคือ ต้นไม้ยืนต้นที่แห้งตายเนี่ย แล้วก็มีไฟขึ้น ลามไปถึงยอดเนี่ยพวกเนี้ย เพราะมันสามารถจะปล่อยลูกไฟสะเก็ดไฟกระจายไปตามที่ต่างๆแล้วขณะเดียวกันตัวมันเองถ้ามันล้มลงเมื่อไหร่เนี่ยถ้ามันไปโดนเชื้อเพลิงใบไม้แห้งกิ่งแห้งๆเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเอามาลุกใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟแบบนี้เนี่ยมันใช้เวลาเป็นอาทิตย์ ตามเก็บไฟสุมขอนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวผ่านไป 2-3 วันอาทิตย์หนึ่งเอาอีกละไฟมาอีกละเกิดขึ้นบ่อยนะตลอดทุกวันที่เราดับไฟจะเจอประสบการณ์แบบนี้เพราะดับไฟในป่าเนี่ยพึ่งน้ำยาก เราก็ต้องใช้วิธีที่ไม่ต้องใช้น้ำก็คือการเขาเรียกเหวียนทำให้พื้นที่รอบๆนี่นะไม่ให้มีเชื้อเพลิงไม่ให้มี กิ่งไม้แห้งไม่ให้มีใบไม้แห้งมันก็ลามต่อไม่ได้ ในวิธีหนึ่งนะ ถ้าไฟไม่แรงมากเราก็ใช้ใบไม้ใช้กิ่งไม้ทุบ ใช้กิ่งไม้ตีแต่บางทีถ้าเกิดเป็นไฟที่ลุกเรียบพื้นเนี่ยนะแล้วก็ป่ารกมาเนี่ยมันก็มีวิธีเดียวที่เหลืออยู่คือใช้รองเท้า ที่นี่เราพูดกันว่าเราใช้ดาวเทียมดับไฟ
ครับ
นะใช้ตบ ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
เวลามันไหม้ใบไม้แห้งที่เรียตามพื้นเนี่ยฉีดน้ำก็เปลือง นะใช้กิ่งไม้ตบก็ไม่ได้มันติดกิ่งระเกะระกะเราก็ต้องใช้รองเท้าเนี่ยตบแต่ว่าถ้ามีน้ำยิ่งดีใหญ่นะน้ำนี่ มันช่วยดับไฟได้เร็วแต่ว่ามันต้องขนน้ำอ่ะ ถึงแม้เราจะ ขุดบ่อน้ำไว้ตามจุดต่างๆมันก็ไม่พอเพราะบางทีไฟมันอยู่ไกลก็ต้องขนน้ำขึ้นไป
เราตักมาราดแบบเป็นถังๆเลยได้ไหม
ไม่ได้ครับมันประหยัดน้ำ
ทำไมครับ
<laughs> น้ำมันไกลฮะมีน้อยด้วยแล้วก็เอา
ไม่ได้ต่อเนื่องตลอดเวลาเลยครับ
ครับผม มันก็เป็นเนี่ยมันก็ไปเรื่อยๆอยู่อย่างนี้
อืม
มันก็เลยดับไม่ได้ครับพี่ตั้งแต่วันที่1จนป่านนี้ ก็ทุกคนมี ใจเดียวกัน ก็เลยเอาใจตรงนี้มาสู้
อืม
ร่วมกันกับชาวบ้าน ชาวบ้านทุกคนก็มา เรายังมีใจว่า เราจะดับได้
อืม
ทุกอย่างเราจะดับได้อย่างเงี้ย ก็ใจเอาใจสู้ดับได้อย่างเงี้ยครับ
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
แจ้งให้หน่อยว่าจุดที่ชาวบ้านมาเนี่ยมันลุกมาอีกแล้วครับ ก็อย่างที่ ชาวบ้านบอกเลยนะครับ ว่าแบบมันพร้อมที่จะปะทุขึ้นมาได้ตลอดเวลาที่เมื่อสักครู่นี้ที่เรานั่งเฝ้าอยู่เนี่ยนะครับ มันก็จะมีแค่ควันลอยขึ้นมา แต่พอลมพัดมาเนี่ยนะครับ ไฟก็เริ่ม จุดขึ้นมานะครับ บริเวณลำต้น แล้วก็อย่างที่หลายคนกังวลก็คือว่า บริเวณตอที่มัน ไหม้ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับทำให้ ลำต้นเนี่ยก็ล้มลงมาทันทีเลยนะครับ ไฟเนี่ยก็เริ่มกระจาย จากพื้นที่เล็กๆนี้ก็เริ่มจะเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อยู่ในป่าเลยค่ะ ในป่า ชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวลงไปเอาน้ำค่ะ ใช่ใช่ตรงต้นไม้ใหญ่อะค่ะ แล้วตอนนี้พี่มันลามมากเลยเพราะว่าไม้แห้งอะค่ะจ้ะจ้ะพี่ด่วนเลย ตอนนี้ไม่มีอะไรให้เลย
นี่แค่จุดเดียวนะครับ แต่ว่าในพื้นที่ ภูหลงแห่งนี้ที่ บอกว่าพื้นที่มันสงบไปแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอีกเมื่อไหร่ ตอนนี้ก็คงต้องรอ ชาวบ้านกับ ทีมนะครับ มาเพื่อจะมา ควบคุมสถานการณ์ตรงนี้
ห่างจากจุดที่เขา พักเขาขึ้นมาประมาณ200 เมตรครับ
ถ้าพูดถึงตอนนี้แล้วก็คือว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าคุมได้ยังบ่ ไม่ลุกลามออกข้างนอกถึงครับควบคุมได้ยากครับ
ครับ ก็คือไม่ลุกลามแล้วแต่ว่า
ครับมันยังอยู่ด้านในแต่ว่า ทิ้งไว้เมื่อพอจะมันลามขึ้นไปอย่างลักษณะนั้นขึ้นไปแล้วถ้าไปไหม้ด้านบนมันก็จะปลิวไปด้านอื่นอีกแล้วก็จะไปตกในส่วนที่ยังไม่ลุกไหม้เพราะว่าตอนนี้สภาพพื้นที่มันแห้งมากเลย
ครับ
แค่ลุกไฟนิดเดียวมันก็ลุกไหม้เลย
ได้น้ำไหมครับ